ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะ เอ่อมารีวิว ชาเจียวกู่หลานนี่นะครับ นะครับเป็นชาที่มีประโยชน์เยอะนะครับ ผมเลยเอามาทำรีวิวให้ ให้กับคนไทยนะครับ สำหรับคนที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าเจียวกู่หลานเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างสำหรับคนที่อายุเยอะๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวซองกันก่อนเนาะชาตัวนี้นะครับเป็นชาที่มีความจุ น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อย กรัมนะครับนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ซองเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับกับราคาแล้วเนี่ยถือว่าโอ้โหคุ้มค่ามากใครซื้อมานะครับก็ มีอย.อยู่ตรงนี้นะครับก็เลขที่ ห้าศูนย์สองหนึ่งสองแปดหกหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับอันนี้ผลิตในประเทศไทยเรานี่เองนะครับผมก็เลยเอามารีวิวเพราะว่าตอนนี้เองผมก็ดื่มหนักนะครับก็ เอาชาตัวนี้มาลองทานได้สักพักหนึ่งรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยแล้วก็ดีขึ้นนะฮะ วันนี้ผมเลยเอามาทำรีวิวด้วยนะครับเพื่อให้คนไทยเนี่ย หันมาใส่ใจดูแลตัวเองนะครับเรื่องสุขภาพนะครับโอเคมาดูการบรรจุนะครับการบรรจุเนี่ยใส่ถุงหนามากเลยนะครับแล้วก็ ดูนะครับฟอยล์ เป็นถุงแบบมีฟอยล์ด้านในด้านนอกเลยนะครับนะครับจะเห็นว่าถ้ามองเข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นฟอยล์อยู่ด้านหลังเห็นไหมข้างหน้านี่เป็นพลาสติกใสเนาะ ก็ขนาด ห่อนี่ใหญ่อยู่นะครับดูฝ่ามือผมนะครับเนี่ยครับห่อใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูกันแล้วกันเนาะ ผมว่าคุ้มมากครับซื้อมากับราคาของมันเนี่ย เอาตั้งแต่ซิปเนาะประมาณยี่สิบเซนนะครับ กว้างสิบห้าเซนเห็นไหมฮะยี่สิบคูณสิบห้านะครับถุงใหญ่มากนะครับนะครับ นะครับถุงใหญ่มากจริงๆแล้วก็ที่ผมชอบตัวนี้ผมสั่งมาเพราะมันสะดวกแล้วก็เอามา มาทำขายออนไลน์ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นแบบซิปล็อกตรงนี้นะครับเป็นซิปล็อกนะครับนะครับแล้วก็ตรงนี้ใกล้ๆนี่นะครับจะโฟกัสนิดนึงเนี่ยครับจะมี ร่องไว้สำหรับเราฉีกทั้งสองด้านเลยเห็นไหม เนี่ยครับ เห็นไหมฮะก็ง่ายต่อการฉีกนะครับดู ดูเอ่อแพ็กเกจแล้วเนี่ยโอ้โหทำได้ดีมากเลยแค่ค่าแพ็กเกจนี่ผมว่าก็หลายบาทแล้วเนาะทั้ง พิมพ์ผลิตแพ็กเกจตัวนี้นะครับพอมาเนี่ยผมว่าก็ก็หลายตังค์นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับก็โอเคทีนี้ ผมจะพูดถึง ประโยชน์นะครับแล้วก็ สรรพคุณของมันก่อนเอาแบบคร่าวๆเลยนะ ด้วยที่เราอายุเยอะมากนะครับตัวเนี้ยทำได้หลายอย่างเลยต้านมะเร็งชะลอความแก่ลดคอเลสเตอรอลบำรุงต่อมลูกหมากลดความดันโลหิตบำรุงตับอ่อนหัวใจแข็งแรงลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ทำให้เรากระชุ่มกระชวยด้วยนะครับตัวนี้ดีมากเลยแต่ว่า วันนี้ผมจะไม่ไม่พูดทุกอย่างนะครับสิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของร่างกายเราก่อน เออชีวิตมนุษย์เนี่ยคือเราใช้ เราใช้ร่างกายเราไปนานๆเนี่ยมันก็จะเสื่อมถูกไหมครับทีนี้ผมลองซื้อมาทานแล้วประมาณสักสองเดือนเนี่ยผมรู้สึกดีก็คือผมจะมุ่งเน้นวิดีโอรีวิวตัวนี้นะครับเรื่องของความดันโลหิตนะครับ นะครับที่พูดถึงความดันโลหิตทำไมเพราะว่าคนทุกคนเนี่ยเวลา ใช้ชีวิตไปนานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดของเรานี่แหละหลอดเลือดเรานี่แหละที่มันอยู่ภายในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะเสื่อมลงไปนะครับเสื่อมลงไปก็คือมันเสื่อมเพราะอะไรเพราะหนึ่งมันมีไขมันเข้าไปไปเพิ่มมีสารสารพิษเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดเรามีสิ่งต่างๆที่สกปรกครับมันจะไปอยู่ในเส้นเลือดเราแล้วเส้นเลือดเราเนี่ยมันก็เลยตีบตันนะครับทำให้เกิด ภาวะหัวใจเออโทษทีทำให้เกิดภาวะสมองตีบเส้นเลือดเส้นเลือดตีบนะครับทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดตีบ เอ่อแล้วก็เส้นเลือดสมองแตกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมเลยเอามารีวิวให้ให้คนไทยตระหนักถึงเรื่องสุขภาพก่อนว่าตัวนี้ประโยชน์มีทุกอย่างอยู่แล้วนะครับแต่ ผมมารีวิวเนี่ยผมใส่ใจในเรื่องของภายในร่างกายเราก่อนก็คือเรื่องของเลือดเส้นเลือดของเรานะครับซึ่งมีความสำคัญกับระบบประสาทแล้วก็หัวใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารักษาเส้นเลือดนะครับให้ดีนะครับหลอดเลือดของเรา ดีไม่มีสิ่งสกปรกไม่มีไขมันไม่มีสารเคมีไม่มีสิ่งอุดตันนะครับผมบอกเลยตัวนี้นะครับสิ่งแรกเลยที่ผมจะบอกนะครับคือมันสลาย สิ่งสกปรกในเส้นเลือดของเราทั้งหมดนะครับในหลอดเลือดทั้งหมดเลยตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ย มันสามารถสลาย สิ่งสกปรก ไขมัน แล้วก็สารพิษต่างๆเนี่ยออกจากเส้นเลือดเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดอุดตันหรือเอ่อเส้นเลือดตีบหรือสมสมองแตกนะครับเส้นเลือดสมองแตกต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมจะรีวิวสั้นๆไม่ต้องนานมากนะครับก็ ตรงนี้แหละครับคือไฮไลท์ของเจียวกู่หลานตัวนี้นะครับสมุนไพรไทยนะครับ ทุกคนควรจะหันมาใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นนะครับโดยทานชาตัวนี้ครับทานได้ทุกวันนะครับนะครับโอเคนะครับ ไฮไลท์นะครับต้องบอกไว้ก่อน ช่วยได้ทุกอย่างแต่เราควรจะดูแล หลอดเลือดของเราให้แข็งแรงก่อนให้ดีขึ้นให้ไม่มีสารเคมีไม่มีไขมันอุดตันไม่มีสิ่งสารพิษเข้ามาอยู่ในเส้นเลือดเราตัวนี้จะสลายได้ทุกอย่างรับรองแล้วราคาไม่แพงด้วยครับถูกมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับสำคัญมากนะกับชีวิตเราอย่าเราอย่าให้ใคร มา ลำบากกับเราในช่วงที่เราแก่ชราถ้าเรานอนติดเตียงเนี่ยสังเกต ถ้าเรานอนติดเตียงเนี่ย เราจะรู้สึกสมเพชตัวเองไหมครับเมื่อเราแก่ลูกหลานต้องมาคอยเอาใจ แล้วสมัยใหม่เนี่ยไม่มีใครมาดูแลเราหรอกครับนอกจากเราต้องดูแลตัวเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะว่าห่อหนึ่งมันใส่ทำได้เยอะไหมเทได้ขนาดไหนนะนี่เราก็ฉีกตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยครับเป็นถุงซิปนะครับอย่างดีเลย เขาออกแบบมาเพื่ออะไรเพื่อเมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยเวลาเราปิดนะครับดูผมจะเททั้งหมดเลยนะครับว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยครับ ดูนะครับ โหมันเยอะมากนะฮะเนี่ยครับ นี่ครับเยอะมากๆนะครับ เห็นไหมครับ มันเยอะมากจริงๆเลยนะครับมันต้องถือว่าโอ้โหมัน ขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับโอ้โหมันคุ้มค่ามากนะครับนะครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับ มีอย.แน่นอนนะครับแล้วจะสังเกตว่าเวลาเราเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นแบบม้วนๆใบมันจะม้วนๆงี้เพราะว่าเนื่องจากตัวใบเขาเองเนี่ยเวลาเขาโดนอบเนี่ยเขาก็จะหดตัวแล้วก็จะม้วนเลยแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นของที่ดีนะครับ นะครับเนี่ยครับดูความเยอะนะครับกินได้เป็นเดือนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็มาดูวิธีการก็มาดูวิธีการชงนะครับก็ไม่ยากนะครับวิธีการชงชานะครับเราก็หยิบชาเนี่ยประมาณหนึ่งจับมืออย่างเงี้ยครับนะครับแล้วเราก็ใส่แก้วนะครับ
ครับทีนี้เรา
เนี่ยครับแค่นี้แต่ชาตัวนี้นะครับเอ่อที่เขาทำมาเนี่ยเขาให้มันสะดุ้งน้ำทิ้งก่อนนะครับ นะครับไม่ต้องใส่น้ำร้อนเยอะนะครับเนี่ยครับ แล้วก็กดๆเข้าไป นะครับ วิธีการชงชาแต่ชาแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ให้มันสะดุ้งน้ำนิดนึงนะสะดุ้งน้ำร้อนนะครับ ให้มันสะดุ้งน้ำร้อนหน่อยนึงนะครับ จากนั้นเราก็เทน้ำร้อนทิ้งนะครับ นี่นะครับพอมันสะดุ้งน้ำโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับ เราก็ใส่น้ำร้อนอีกทีนะครับ ใส่น้ำร้อนใส่ให้เต็มเลยนะครับให้เต็มที่ไปเลยครับ นี่ครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะได้ชาแล้วนะครับเราก็คนนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวสีของชานะเขาจะออกมาโดยอัตโนมัติเลยจะสังเกตไหมครับน้ำค่อยๆเหลืองนิดๆทีละนิดทีละนิดนะครับ เนี่ยครับ เอาละครับช่วงที่รอนะครับรอสักพักหนึ่งนะครับให้ น้ำชามันเหลืองขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับเอาละครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับก็ชาตัวนี้นะครับเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเราดื่มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะหวานๆที่ปลายลิ้นนะครับแล้วมันจะดีมากเลยนะครับแล้วก็และก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยมากนะครับมันก็จะทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวยแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะครับ เนี่ยครับและก็ ย้ำอีกนิดนึงครับการชงชาเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้เราใส่ไปเท่านี้นะครับ เราสามารถใส่ได้ซ้ำเลยนะครับซ้ำเอาเนื้อเอาใบชาทิ้งไว้ ในแก้วนะครับแล้วเราก็ดื่มอีกหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับมาดื่มอีกรอบนึงชาตัวนี้สามารถดื่มได้ทั้งวันนะครับไม่ต้องกลัวว่ามีเอฟเฟกต์กับร่างกายไม่มีเลยครับเพราะว่า ทุกคนสามารถไปดูรีวิวต่างๆนะครับ ผมศึกษามาเป็นเดือนๆนะครับ ก่อนที่เอามาขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มีความสำคัญมากเลย อย่าอย่าทิ้งนะครับ ใบชาเนี่ยสามารถชงได้สองถึงสามครั้งนะครับ ชงจนกว่ามันไม่ไม่หวานลิ้นนะครับ พูดง่ายๆนะ มันไม่หวานลิ้นแล้วเราก็ดื่มนะครับ ดื่มไปนะครับ จะสังเกตวันนี้เริ่มสีเหลืองแล้วนะครับนะครับ ก็ ทั้งหมดนี่ก็เป็นการรีวิว ชาเจียวกู่หลานนะครับ ที่มีประโยชน์ หลายประโยชน์มีสรรพคุณเยอะมากแต่ทีเนี้ยที่ผมบอกแล้วนะครับ ชาตัวนี้ผมมาเน้นเรื่องของการสลายไขมันใน ในหลอดเลือด สลายสารเคมีในหลอดเลือด สลายสารพิษ สิ่งตกค้างในหลอดเลือดต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลอดหลอดเลือดเราดีเนี่ยทุกอย่างมันจะดีหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเส้นเลือดตีบเส้นเลือดสมองแตกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าเราจะนอนเตียงตลอดตลอดชีวิตนะครับ บางคนนอนเตียงหลายปีเลยนะครับ แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ ชาตัวนี้ ผมบอกเลยเน้นย้ำๆนะครับว่าเราควรจะดื่มมาทานนะฮะคนที่ดื่มหนักๆนะครับ ผมแนะนำเลยดื่มดื่มชาตัวนี้นะครับ วันละ สี่ห้า ครั้งนะครับ ผมเราจะรู้เลยว่าหนึ่งเดือนเนี่ย เราจะสุขภาพดีมากและรู้สึกกระชุ่มกระชวยจริงๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ยังไงก็เจอวิดีโอนี้ก็ลองซื้อมาทานนะครับ ตอนนี้มีขายออนไลน์แล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวทั้งหมดนะครับสำหรับชาเจียวกู่หลานนะครับ ที่ผมตั้งใจเอามาทำรีวิวให้สำหรับ คนที่มีสุขภาพที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตสูงนะครับ เรื่องไขมันพอกในหลอดเลือด เรื่องสารเคมีสารพิษในหลอดเลือดเยอะ แล้วก็ สิ่งสกปรกในหลอดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมซื้อชาตัวนี้มาทานนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับคือชาเจียวกู่หลานนะครับที่ มีประโยชน์กับร่างกายมากๆนะครับ โอเคครับรีวิวนี้คงมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ใครเห็นรีวิวนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ